สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาก็มานั่งทานข้าวกลางวันในสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มานาทำข้าวผัดแหนมมาทานนะคะ อยากจะบอกว่าแหนมท่อนหนึ่งตกประมาณ 200 บาทนะ ทำกินได้ตั้ง 4 ครั้งแน่ เดี๋ยวมานาขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาพูดคุยกันค่ะ วันนี้มานาก็อยากจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมต่อนะคะ ถึงเรื่องวิธีการต่อสู้กับนาร์ซิสซิสต์นะคะ ในคลิปที่แล้วมานาได้พูดไว้ว่าการต่อสู้โจมตีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือการโจมตีจุดอ่อนนั่นเองนะคะ และในคลิปที่แล้วมานาก็ได้พูดถึงจุดอ่อนของนาร์ซิสซิสต์ซึ่งก็คือการใช้ความจริงสู้นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาว่ากันต่อว่าอะไรอีกนะคะที่เป็นจุดอ่อนของนาร์ซิสซิสต์ซึ่งถ้าคุณผู้ชมติดตามดูช่อง Mind Meds มาสักระยะหนึ่งช่วงก่อนหน้านี้นะ ก็จะอาจจะเคยดูคลิปเรื่องทำไมนาร์ซิสซิสต์ต้องควบคุมคนอื่นนะคะ ซึ่งเรื่องที่มานาพูดเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่ได้ดูเนี่ย มานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ วันนี้มานาจะสรุปสั้นๆให้ฟังนะ จากที่มานาพูดในคลิปนั้นนะคะ ก็คือการควบคุมเป็นสิ่งที่นาร์ซิสซิสต์ให้ความสำคัญมาก แล้วการที่ นาร์ซิสซิสต์จะอยู่รอดหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับว่านาร์ซิสซิสต์ควบคุมคนอื่นได้มากแค่ไหนค่ะ ดังนั้นจุดอ่อนของนาร์ซิสซิสต์ก็คือการสูญเสียการควบคุมนั่นเองนะคะ ถ้าเราสามารถหลุดออกจากการควบคุมของนาร์ซิสซิสต์ได้เนี่ย ก็จะทำให้นาร์ซิสซิสต์เกิดความรู้สึกสั่นคลอนมากเลยทีเดียวนะคะ มานาอยากจะขอพูดชัดๆตรงนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดกันว่า การโจมตีนาร์ซิสซิสต์โดยทำให้ตัวเองหลุดออกจากการควบคุมของนาร์ซิสซิสต์เนี่ย เป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำได้ยากค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้การดิ้นรนหาทางออกนะ ที่เราจะต้องทำด้วยตัวเอง เพื่อที่จะให้เราหลุดพ้นจากการควบคุมของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมแบบไหนก็ตามนะ ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปที่ผ่านมาก็จะทราบว่ามานาพูดเรื่องนาร์ซิสซิสต์ใช้สิ่งนั้นสิ่งโน้นสิ่งนี้นะคะ ในการควบคุมคนอื่น เราก็เลยจะมาไล่กันนะคะว่ามีอะไรบ้างที่นาร์ซิสซิสต์ใช้ควบคุมเรานะคะ แล้วเราถึงจะได้รู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างในการที่จะหลุดออกจากการควบคุมนั้นๆนะคะ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกนะคะ นาร์ซิสซิสต์ใช้เงินในการควบคุมคนอื่น คำตอบในเรื่องนี้ก็ชัดเจนค่ะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังจะต้องพึ่งพาเงินจากนาร์ซิสซิสต์อยู่ เมื่อนั้นนาร์ซิสซิสต์ก็สามารถใช้เงินบังคับเราได้ค่ะ เพราะว่าเขาก็รู้นะว่าเราต้องการเงินจากเขาใช่ไหมคะ ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้ตัวเองหลุดออกจากการถูกควบคุมโดยใช้เงินเนี่ยนะ ก็คือเราจะต้องมีเงินเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งก็แปลว่า เราจะต้องมีวิธีอะไรก็แล้วแต่นะที่ทำให้เรามีเงินใช้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งนาร์ซิสซิสต์ เช่นอาจจะต้องหางานประจำทำนะคะสำหรับคนที่ ไม่ได้ทำงานประจำนะ ไม่มีรายได้ อย่างเช่น อย่างที่มานาเคยยกตัวอย่างนะ ผู้หญิงบางคนตอนที่คบกับนาร์ซิสซิสต์ที่เป็นแฟนน่ะ ตัวเองทำงานอยู่ แต่พอแต่งงานแล้วมีลูกปุ๊บ นาร์ซิสซิสต์ที่เป็นสามีเนี่ยชอบบังคับให้ตัวภรรยา ลาออกจากงานนะคะ เพื่อที่จะได้ อ้างว่าแบบมาดูลูกเต็มที่อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือต้องการให้ภรรยาเนี่ยพึ่งพาตัวสามีที่เป็น narcissist เนี่ยในเชิงของการเงินอย่างเต็มที่เลยนะเพราะฉะนั้นภรรยาก็เหมือนถูก trap อยู่ในความสัมพันธ์ใช่ไหมจะออกไปก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเงินจะเลี้ยงลูกนั่นเองนะคะ หรือถ้าบางคนมีรายได้ประจำอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่อะไรก็แล้วแต่ทำให้เงินไม่พอใช้ก็อาจจะต้องมองหาวิธีที่จะทำให้มีรายได้เสริมขึ้นมานะคะอย่างเช่นอาจจะขายของออนไลน์หรือว่าจะรับงานเป็นจ็อบๆไปอะไรก็แล้วแต่นะ หรืออาจจะถึงขั้นต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะอาจจะเป็นเพื่อนสนิทอาจจะเป็นคนใน หมู่วงญาติอะไรอย่างนี้นะหรืออาจจะต้องขอยืมเงินหรือต้องไปกู้เงินนะคะ แต่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยประเด็นสำคัญก็คือคุณจะต้องทำให้ตัวเองไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพา narcissist ในเรื่องการเงินเมื่อนั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินมาบังคับคุณได้ค่ะ ส่วนมานาเองนะคะก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะซึ่งมานาเคยพูดไว้เกริ่นๆไว้ในสคริปต์นึงนั่นแหละจำไม่ได้แล้วว่าอันไหนนะคะ เรื่องมรดก เรื่องการเงินนั่นแหละ narcissist บังคับคนอื่นด้วยการเงินเรื่องนี้มานาเองก็โดนนะแต่ในคลิปนั้นมานาไม่ได้พูดลงรายละเอียดว่า แม่ของมานาเองก็เอามรดก มาเป็นตัวงัดกับมานาเหมือนกันทำนองว่าถ้าเกิดทำตัวไม่ดีในสายตาเขาหรือในความคิดของเขาจะไม่ยกมรดกให้อะไรประมาณนี้คือห้ามขัดใจเขานั่นเองนะ เขาจะไม่ให้มรดกนะคะซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้มานาต้องมั่นใจว่างานอะไรก็แล้วแต่ที่มานาทำเนี่ยสามารถหาเงินได้มากพอที่จะ support ตัวเองโดยที่มานาไม่ต้องรอพึ่งเงินจากมรดกนั้นนะคะคือถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่ตายนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคือหาเงินได้โอเคพอแบบว่าช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ เพราะตรงนี้แหละเลยทำให้แม่ไม่สามารถเอาเรื่องเงินมาบังคับมานาได้เพราะว่ามานาไม่ต้องพึ่งเงินจากแม่นั่นเองนะคะ เรื่องที่2ก็คือ narcissist ไม่ปล่อยให้คนอื่นตัดสินใจเพื่อที่ตัวเองเนี่ยเพื่อที่ narcissist เองจะได้ขึ้นมาตัดสินใจแทนคนนั้นได้อย่างเต็มที่ก็เท่ากับว่า narcissist สามารถมีการควบคุมคนอื่นได้อย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันนะคะ เรื่องนี้ก็ถือว่าพูดง่ายแต่ทำยากอีกเช่นกันนะเพราะว่า คนที่ถูก narcissist ตัดสินใจแทนมาให้โดยตลอดเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจไม่กล้าที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ narcissist ก็จะมีคำพูดหรือมีการกระทำที่แสดงให้คนนี้รู้สึกว่าคนนี้ดีไม่พอไม่เก่งไม่ฉลาดไม่เอาไหนทำอะไรไม่เป็นอะไรเงี้ย narcissist ต้องลุกขึ้นมาจัดการนู่นนี่ให้ต้องมาตัดสินอะไรให้อะไรเงี้ย ทำให้เวลาคนนี้โดน narcissist ทำแบบนี้ใส่บ่อยๆก็จะรู้สึกอย่างที่บอกนะขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็ที่แย่กว่านั้นก็คือรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอคือไปเชื่อตามที่ narcissist อยากจะให้เชื่อนั่นเองนะว่าคนนี้เป็นคนไม่เอาไหนไม่เก่งไม่มีความสามารถดีไม่พอนะคะ ซึ่ง การที่จะหลุดพ้นออกจากการควบคุมของ narcissist ในเรื่องนี้คำตอบก็คือคุณจะต้องตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเอง ในเรื่องนี้พูดเลยว่ามานาแนะนำไม่ได้มากจริงๆนะ นอกจากว่า มานาคิดว่าการที่จะเริ่มสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเนี่ย อย่างแรกเลยคนนั้นจะต้องมีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนค่ะ มีความต้องการที่อยากจะเอาอำนาจคืนมาจาก นาร์ซิสซิสต์ แล้วก็มาใช้อำนาจนั้นตัดสินใจเรื่องของตัวเองด้วยตัวเองนะ ซึ่งการที่จะเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองเนี่ย ก็อาจจะต้องเริ่มจากการที่ลองตัดสินใจเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนค่ะ เช่น ตัดสินใจเรื่องในชีวิตประจำวันนะว่าจะไปไหนจะทำอะไรจะทำสิ่งนั้นกับใครจะไปเมื่อไหร่จะทำอะไรเมื่อไหร่ คือลอง เรื่องเล็กๆก่อนที่แบบว่าถ้าเกิดตัดสินใจผิดพลาดมันก็ไม่เกิดผลเสียหายร้ายแรงอะไรอย่างนี้นะ แล้วเมื่อไหร่ที่เราเริ่มหัดที่จะควบคุม สิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของตัวเองได้แล้วเนี่ย และการตัดสินใจนั้นๆส่งผลดี อย่างเช่น ตัดสินใจว่าจะไป ทำนู่นนี่นั่นกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่ามีประสบการณ์ที่ดี แล้วก็จะรู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมาว่า เออ เราก็คิดเองเป็นนี่ เราก็ตัดสินใจอะไรเป็นนี่ พอเริ่มมีความรู้สึกมั่นใจขึ้นมานิดนึง อ่ะ ทีนี้เริ่มขยับมาหัดลองตัดสินใจเรื่องที่มันใหญ่ขึ้นดูนะคะ เรื่องที่มันเป็นความรับผิดชอบที่เราควรจะมีนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือ narcissist ดึงเอาไปตัดสินใจให้หมดเลยนะ ตรงนี้มันฟังเหมือนจะโอเคใช่ไหม แต่อย่าลืมว่าในขณะที่คุณพยายามจะ หัดตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองเนี่ย คนที่จะเข้ามาขัดขวางก็คือ narcissist ค่ะ เพราะว่า narcissist เขาอย่าลืมนะ เขาควบคุมคุณโดยการไม่ปล่อยให้คุณตัดสินใจอะไรเลย อยู่ดีๆคุณจะลุกขึ้นมาตัดสินใจนั่นนี่โน่น แล้วก็ทำอะไรด้วยตัวเอง narcissist เขาต้องไม่พอใจแน่ๆค่ะ แล้วเขาก็จะ อย่างที่บอกนะขัดขวางหรือว่าหาทางตำหนิวิพากษ์วิจารณ์นะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะหัดสร้างความมั่นใจในตัวเอง ด้วยการเริ่มตัดสินใจเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นเนี่ย ในขณะเดียวกันแน่นอนว่าก็จะต้องทะเลาะกับ narcissist ค่ะ แบบที่3นะคะ narcissist ควบคุมคนอื่นโดยการบล็อกความเจริญก้าวหน้า ในเรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเราอีกเช่นกันค่ะ ที่เราจะต้องขวนขวายหาทางให้กับตัวเองนำพาตัวเองให้เจริญก้าวหน้านะคะ อย่างมานาเอง ได้พูดเอาไว้ในคลิปนั้นนะ แต่ว่าพอดีไม่มีใคร request มาให้เล่าประสบการณ์ มานาก็จะเล่าสั้นๆว่ามานาเองถูกบล็อกเรื่องการเรียนนะคะ ทั้งสายที่มานาอยากจะเรียนตอนที่เรียนอยู่ที่ไทยนะ ก็คือสายวิทย์ แล้วก็ ลามไปจนถึงตอนที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ต่อปริญญาโทนะ ตอนนั้นคือมานาถูกบังคับให้ไปเรียนสายอื่นที่มันด้อยกว่าสายวิทย์ แล้วก็ถูกไม่ยอมให้ไปเรียนต่อต่างประเทศ ซึ่งตอนนั้นมานาก็ต้องทะเลาะหนักมากนะคะ เพื่อให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ แล้วก็ ในแง่ของหัวหน้าที่เป็น narcissist มานาเองก็ถูกบล็อกความเจริญก้าวหน้าด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนั้นมานาเองก็ต้องดิ้นรนหาทางนะ ไม่ว่าจะเป็นหางานใหม่ หาทางย้ายเมือง หาทางย้ายประเทศ จนสุดท้ายค่ะ คุยไปคุยมากับคนอื่นในบริษัท ได้ย้ายแผนกไปอยู่อีกแผนกหนึ่ง แต่ว่ายังอยู่ในบริษัทเดิม ซึ่งก็อีกเช่นกัน การที่จะพูดว่าถ้าถูกบล็อกเรื่องความเจริญก้าวหน้าก็ไปดิ้นรนหาทางใหม่สิ มันเป็นอะไรที่พูดง่ายอะ แต่มันทำยากจริงๆนะ อย่างเรื่องของแฟนของมานาที่มีปัญหากับหัวหน้าที่ทำงานเนี่ยนะคะ ที่มานาทำคลิปแชร์ไปเมื่อเร็วๆนี้นะ เขาเองเขาก็ต้องดิ้นรนหาทางของเขาเหมือนกันเพื่อที่จะ ไปเจริญก้าวหน้าที่อื่น ในเมื่อถูกบล็อกที่นี่ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือแฟนของมานาลาออกแล้วนะคะ แล้วก็ลาออกแบบที่ว่าไม่มีงานใหม่มารองรับนะ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของรับผิดชอบของเขาที่จะต้องดิ้นรนคอยสมัครงานใหม่ให้เยอะเท่าที่สุดเท่าที่จะสมัครได้นะ แล้วก็ลองพูดคุยกับคนหลายๆคนดู เพราะว่าบางทีปากต่อปากหรือว่า คนในบริษัทไหนสักที่นึงไปรู้เรื่อง ข่าววงในอะไรมาอะไรเงี้ย ก็อาจจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของโอกาสหน้าที่การงานได้นะคะ ข้อ4นะคะ นาร์ซิสซิสต์ควบคุมคนอื่นโดยการทำให้รู้สึกผิด เรื่องนี้ก็เช่นกันพูดง่ายแต่ทำยากอีกแล้วค่ะ นาร์ซิสซิสต์ที่ควบคุมคนอื่นโดยการทำให้คนอื่นรู้สึกผิดเนี่ยมักจะเจอได้บ่อยในรูปแบบความสัมพันธ์ของนาร์ซิสซิสต์ที่เป็นพ่อแม่นะคะ หรือว่านาร์ซิสซิสต์ที่เป็นแฟนนะ คือในเรื่องนี้มานาให้คำแนะนำได้แค่ว่าคุณจะต้องรู้ตัวเองก่อนว่า ถ้าคุณทำอะไรสักอย่างได้ไม่ดี ทั้งๆที่คุณทำได้ดีกว่านี้ และคุณถูกนาร์ซิสซิสต์ตำหนิหรือทำให้รู้สึกผิดเนี่ย อันเนี้ยคุณควรจะรู้สึกผิดตามความคิดเห็นของมานานะ เพราะว่า คุณทำไม่เต็มที่ใช่ไหมแล้วสามารถทำได้ดีกว่านี้ แต่เลือกที่จะไม่ทำ อันเนี้ยควรจะรู้สึกผิด เพื่อที่ว่าครั้งหน้าความรู้สึกผิดนี้จะได้ทำให้คุณทำสิ่งนั้นให้ดีขึ้น เพราะคุณทำได้ แต่คุณเลือกที่จะไม่ทำเอง แต่อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำจนสุดความสามารถแล้วคุณพยายามเต็มที่และคุณคิดว่าทำดีที่สุดแล้ว และยังถูกตำหนิยังถูกทำให้รู้สึกผิด อันเนี้ยคุณไม่ควรจะรู้สึกผิด เพราะว่าคุณทำเต็มที่แล้วจริงๆ ใช่ไหมคะ ก็ควรจะยอมรับแล้วก็ปล่อยวางมากกว่าว่าเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วผลมันก็ออกมาได้แค่นี้ โอเค จบ move on ประมาณนั้น แต่ว่า ประเด็นปัญหาหลักเนี่ย หรือปัญหาที่ใหญ่กว่านี้มันอยู่ตรงนี้คือพ่อแม่ที่เป็น narcissist หรือว่าแฟนที่เป็น narcissist ชอบที่จะทำให้ คนที่ตกเป็นเหยื่อรู้สึกผิดทั้งๆที่คนนั้นไม่ได้ผิด อันนี้แหละค่ะ คุณจะต้องแยกแยะให้ออกว่าเหตุผลมันอยู่ตรงไหน ถ้าสิ่งที่เขาทำให้คุณรู้สึกผิด มันไม่เป็นเหตุเป็นผล มันไม่ make sense อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้อง รู้ตัวแล้วก็ไม่ไปรู้สึกผิดตามที่เขาอยากให้คุณรู้สึกผิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แม่ของมานาชอบมีคำพูดเสมอเลยนะ ตั้งแต่มานาเป็นเด็กจนโตมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ชอบพูดว่าตำหนิมานาว่าโตไม่ทันใช้ เหมือนรำคาญ เหมือนหงุดหงิด เหมือนโตไม่ทันใช้ เหมือนยังไปทำงานไม่ได้ ยังมัวแต่เรื่องเรียนอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะออกไปทำงาน เมื่อไหร่จะได้เงินมารับผิดชอบตัวเองเลี้ยงพ่อแม่ แม่จะได้ไม่ต้องจ่ายอะไรเงี้ย คือโดนบ่นแบบนี้ แล้วทำให้มานารู้สึกผิดอยู่เป็น10ปีอะ10กว่าปีว่า เหมือนโทษตัวเองทำไมเราโตช้าแบบนี้ทำไมเราถึงไม่เอาไหนทำไมเราถึงไม่ทันใช้ทำไมเราถึงต้องมานั่งเรียนอยู่ได้เมื่อไหร่เราจะได้งานทำเมื่อไหร่เราจะได้มีเงินอย่างเงี้ยเครียดนะ จนกระทั่งวันนึงมันนึกขึ้นได้เอ้ยเดี๋ยวก่อน ที่แม่บอกว่าเราโตไม่ทันใช้เนี่ยคือแม่อายุเยอะแล้วแล้วมานายังอายุน้อยมานาเลยยังเรียนอยู่แล้วมานาก็เลยยังไปทำงานไม่ได้เพราะยังเรียนไม่จบ ถามว่าแม่อายุเยอะแล้วมานาอายุน้อยเนี่ยเพราะอะไร คำตอบก็คือก็เพราะว่าแม่มีลูกช้าค่ะแล้วถามว่ามันเป็นความผิดของมานาเหรอที่แม่มีลูกช้ามานามาเกิดไม่เร็วทันใจเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อนั้นที่คิดได้นะมานาเลิกรู้สึกผิดเลยว่าไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเราไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะต้องรู้สึกผิด มันเป็นไม่อยากจะบอกเป็นความผิดใครแต่ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นอย่างนี้เขามีลูกช้ามานาก็โตไม่ทันใช้จบนะคะ เพราะฉะนั้น คุณควรจะแยกแยะให้ออกเวลาถูกว่าอะไรมาถูกตำหนิอะไรมาให้คิดให้ดีว่า สิ่งที่เขาว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่ามันเป็นความรับผิดชอบของคุณหรือเปล่านะคะถ้าไม่ใช่ไม่ต้องไปรู้สึกผิดค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะข้อ5นะที่นาร์ซิสซิสต์ใช้ควบคุมในการใช้ในการควบคุมคนอื่นก็คือความกลัว เรื่องนี้พูดเลยว่าน่าจะเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำได้ยากมากที่สุดในบรรดา4ข้อตะกี้นะคะเพราะว่า วิธีแก้ตรงๆเลยก็คือ เราก็ต้องเลิกกลัวแต่การที่จะบอกให้คนกลัวเลิกกลัวเนี่ยมันพูดง่ายแต่ทำยากใช่ไหม มันขึ้นอยู่กับความกล้าของคนนั้นเลยว่าคนนั้นมีความกล้ามากเท่าไหร่แล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หรือดึงตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นเมื่อไหร่นะคะ สำหรับมานาเองอันนี้มีเรื่องจะแชร์ค่ะคือมานาเคย คบแฟนเก่าอยู่คนนึงซึ่งมานั่งคิดย้อนดูคิดว่าเขามีโอกาสสูงมากที่จะเป็น นาร์ซิสซิสต์ แบบ overt นะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่ทำให้มานากลัวทุกครั้งเลยเวลาที่เขาตวาดเวลาที่เขาอาละวาดนะเพราะว่า1คือ เขาเป็นผู้ชาย2คือเขาตัวใหญ่แรงเยอะแล้วก็อาละวาดแบบโมโหร้ายอะนึกออกใช่ไหมคะแบบทำร้ายข้าวของแบบ ถ้าขับรถอยู่ก็คือมีเปอร์เซ็นต์ถูกรถชนนะเพราะว่าแบบโมโหแล้วขับเร็วอะไรอย่างเงี้ยคือน่ากลัวแบบนั้น วิธีแก้ของมานาคือหนีในเมื่อไม่รู้จะทำตัวให้ไม่กลัวเขายังไงเพราะเขาน่ากลัวจริงๆเพราะฉะนั้นทำได้ที่มานาทำได้คือหนีในเมื่ออยู่ไปก็มีแต่เขาทำให้เรากลัว แล้วถ้าเราไม่อยู่เราก็ไม่กลัวงี้ไม่อยู่ดีกว่าไม่จะอยู่ทำไมใช่ไหมคะมานาก็คือเลิกกันนั่นเองนะคะเลิกกับแฟนนะ เราจบแล้วนะคะ5เรื่องแต่มานามีความรู้สึกว่าสิ่งที่มานาพูดมาในวันนี้อาจจะไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากเท่าไหร่นะพูดตรงๆเพราะว่าอย่างที่บอกนะมันเป็นเรื่องที่เหมือนพูดง่ายแต่ทำยาก มานาก็แนะนำได้แค่นี้จริงๆนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นนะคะหรือว่ามีข้อแนะนำนะอยากจะแชร์กับมานาและกับคนอื่นๆที่ดูช่องของมานานะคะกรุณาเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์นะคะเพราะว่าข้อมูลของคุณอาจจะเป็นประโยชน์กับคนหลายๆคนที่อยากจะเอาตัวให้อยากจะทำตัวเองให้หลุดออกจากการควบคุมของนาร์ซิสซิสต์ค่ะขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ